นายพิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ลงมติเป็นราชกิจจานุเบกษาแล้ว เรื่องกฎกระทรวงฉบับที่ 15 พ.ศ. 2567 ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 มีผลตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา เพิ่มความคุ้มครองให้กับลูกจ้างซึ่งทำงานที่บ้าน 11 เรื่องดังนี้ 1. มีเวลาทำงานไม่เกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน 2. มีเวลาพักไม่น้อยกว่า 1 ชั่วโมง 3. มีสิทธิ์ลากิจธุระอันจำเป็น 4. ห้ามลูกจ้างหญิงมีครรภ์ทำงานตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้า ทำล่วงเวลาหรือว่าวันหยุด 5. ห้ามเลิกจ้างเพราะด้วยเหตุว่ามีครรภ์ 6. ลูกจ้างหญิงสามารถลาคลอดได้ 98 วัน 7. ให้นายจ้างแจ้งการใช้แรงงานเด็ก 8. ลูกจ้างเด็กมีสิทธิ์ฝึกอบรมโดยได้รับค่าจ้าง 30 วัน 9. ลูกจ้างหญิงได้รับค่าจ้างลาคลอด 45 วัน 10. ห้ามนายจ้างหักค่าจ้างค่าล่วงเวลาคนทำงานในวันหยุด และค่าล่วงเวลาในวันหยุด และ 11. ลูกจ้างได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ